ค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตเซตหน้าของ by Aunda นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้านี้ก็คือจะค่อนข้างมี ริ้วรอยเนอะแล้วก็มีริ้วรอยนะคะแล้วก็มีจุดด่างดำเนาะคะแต่นางแบบของเรานี่น่าจะขาวใสอยู่แล้วนะคะแต่เขาจะเป็นเซลล์อ่ะก็จะมีพวกริ้วรอยนิดนึงเดี๋ยวเราจะลบหน้าด้วยสบู่ส้มกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู หลังจากนี้เราก็จะมาสครับหน้ากันนะคะ สครับหน้าด้วยตัวนี้เลยค่ะตัว White Choco Scrub นะคะ เพราะว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องเนี่ยค่ะที่เป็นฝ้าอ่ะเป็นจุดด่างดำเป็นฝ้าเนาะแล้วก็จะมีแต่อันนี้ดีตรงที่ว่าไม่ค่อยมีสิวเซียนเท่าไหร่แล้วก็นางแบบนี้หน้าค่อนข้างแห้งเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าปกติเขาบอกว่าคนหน้าแห้งไม่ควรสครับหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดู ว่าสครับเสร็จแล้วหน้ามันจะนุ่ม ชุ่มชื่นขึ้นด้วยนะคะ นี่ใช้อาทิตย์ละ2 ครั้งเนาะ แล้วก็เริ่มถูวนเบาๆ ถูวนเบาๆนะคะถูวนเบาๆช่วงแก้มช่วงคางตรงไหนมีสิวอย่างเขามีสิวที่ปากนิดนึงเนาะเราก็ เว้นช่วงที่เป็นสิวหน่อย ถ้าใครมีสิวที่จมูกก็เน้นนิดนึงนะคะช่วงจมูกเกิดคนก้านแดดหรือว่าคนโดนแดดเยอะๆเนี่ยสครับหน้าบ่อยๆดีไหมมันก็ไม่ดีนะแต่ว่าควรจะสครับสักอาทิตย์ละ2 ครั้งอะค่ะเพราะถ้าเรายิ่งโดนแดดมากเนี่ยไอ้พวกเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะกว่าคนปกตินะคะ เราก็จะทำให้เกิดเป็นพวกฝ้ากระเนี่ยได้ ถ้าใครที่รูขุมขนกว้างและหน้ามันเนี่ยมันก็จะพานเป็นพวกสิวอักเสบสิวอุดตันขึ้นมา แสงแดดนี่มันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดละ ของเราจะเน้นที่แก้มนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีริ้วรอยช่วงแก้มค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าใครเป็นสิวอักเสบเนี่ยไม่ควรจะสครับแรงขนาดนี้นะก็สครับเบาๆกว่านี้หน่อย ให้ เลือดลมมันไหลเวียนบนใบหน้าดีด้วยสำหรับคนที่มันมีริ้วรอยหรือว่าไม่ได้บำบัดนานประมาณสักนาที2 นาทีอะค่ะ เนื้อสครับมันหายไปในหน้าเราหมดแล้ว นะครับตัวนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนหน้าแห้ง มีสิวช่วงนี้เนาะ ที่อุดตันช่วงนี้เราก็เน้นช่วงนี้นิดนึง เพิ่มช่วงนี้นิด มีความสุขจริงๆเลยโรคเรา มีส่วนร่วม ดูได้เลย นี่ดูได้เลยนะคะนี่จะเป็นสิ่งสกปรก ทั้งหลาย <laughs> ที่จะออกมา ถ่ายดูใกล้ๆเนาะมันจะเห็นว่าหน้ามันจะชุ่มชื่นกว่าเมื่อกี้นะคะ แล้วก็พวกเนี่ยรอยกระรอยอะไรเงี้ยก็จะจางลงนิดหน่อยนะ ดูจากเมื่อกี้จากตอนแรกนะคะรอยกระรอยอะไรมันก็จะจางลงนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะมาร์กหน้าเนี่ยมันก็จะช่วยให้พวกรอยกระฝ้าเนี่ย จางลงจริงๆเลยนะคะเพราะอันนั้นเป็นมาร์กแบบจริงๆมันเป็น sleeping mask เนาะแต่เดี๋ยววันนี้เรารีวิวให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาร์กสักประมาณ30นาทีให้ดู สะอาดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามามาร์กหน้ากันเป็น sleeping mask นะคะเป็นมาร์กกุหลาบตัวนี้เนาะ มาร์กและสครับก็ควรใช้2อาทิตย์อาทิตย์ละ2ครั้งอะนะคะเท่ากันเลยก็คือบางคนก็คือสครับหน้าเสร็จแล้วก่อนนอนเนาะแล้วก็มาร์กตัวนี้มาร์กหลับแล้วก็มาร์กแล้วก็นอนไปได้เลย นะคะ แล้วก็เน้นช่วงที่มีรูขุมขนกว้างอย่างนางแบบเราก็จะมีรูขุมขนค่อนข้างกว้างเพราะว่าหน้าแห้งมาก แล้วก็โดนแดดค่อนข้างเยอะนะคะวันวันหนึ่ง รอบดวงตากับขอบปากนะคะ ตัวนี้ยิ่งมาร์กนานยิ่งดีนะคะแต่เดี๋ยวเราจะเร่งรัดเราก็จะทำให้ดู ว่าถ้าสัก30นาทีเนี่ยตัวนี้ก็โอเคอะค่ะมันก็พอใช้ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวประมาณอีก30นาทีเรากลับมาดูกันนะคะว่า เมื่อเราลบหน้ามาร์กออกไปแล้วเนี่ยน่าจะดีขึ้นขนาดไหนเนาะเดี๋ยวมาเจอกัน
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลบหน้ากันเนาะเพราะว่าอันนี้กี่ชั่วโมงละ2ชั่วโมงได้แล้วเนาะ ประมาณเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองเนี่ยหน้าจะรู้สึกว่าค่อนข้างแห้งเนาะค่อนข้างแห้งไม่มีแบบ จะมีริ้วรอยค่อนข้างเยอะแล้วก็แห้งมากนะคะ ไม่มีความชุ่มชื่นเลยในผิวหน้าเนี่ย นะคะตอนนี้เดี๋ยวสังเกตดูได้เลยว่า น่าจะดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะแล้วก็ ขาวใสขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยมาดูใกล้ๆเนาะ เลยดูที่แก้มเนี่ย เดี๋ยวลองค่ะ ฝั่งนี้นะ แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องไว้ทั้งคืนอะถ้าไว้ทั้งคืนนี่น่าจะแบบใสกิ๊กเลย ตื่นขึ้นมาแล้วรูขุมขนมันก็จะเล็กลงนะสังเกตรูขุมขนเลยนะคะว่ารูขุมขนเล็กลงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันตัว แก้ว
นี่เนาะ
ใส่กางเกงก่อน
นี่ก็ ลบเรียบร้อยแล้วก็คือหน้ามันจะชุ่มชื่นด้วยนะคะเนี่ยหน้าชุ่มชื่นด้วยแล้วก็ตัว รอยฝ้ากระอะไรเงี้ยก็จะจางลงด้วยนะคะนี่ถ้าใช้เป็นประจำตัวนี้จะให้เกี่ยวกับหน้าขาวใสเลยนะคะ ใสขึ้นกว่าตอนแรกเนาะแต่อันนี้เราใช้ตัว จะเป็นตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะลง essence ให้เนาะ essence ทำการบำรุงโดยการลง essence ทองคำนะคะเป็น essence มหาทองคำนะคะเราก็ลงไปเลย สังเกตหน้ากับคอหน้ามันจะใสขึ้นมาดูชมพูดูขาวอมชมพูขึ้นมาเลยนะ รอสักพักหนึ่งนะคะให้แบบว่า essence ซึมเข้าหน้าตบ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 นิดนึงให้ essence ซึมเข้าหน้าเนาะ อันนี้เราก็เสร็จการบำรุงแล้วนะคะบำรุงหมดทุกอย่างแล้วอันนี้ก็คือสครับด้วยพอกด้วยเนาะแล้วก็ ลง essence ด้วยนะคะจะเป็นตัวนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาลง
เลย
base หรือว่าตัวกันแดดตัวนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาก็จะต้องออกไปข้างนอกนี่จะเป็น BB Aura Wink เบอร์ 1นะคะของ by Aunda เนาะ ลงให้เลยนะคะ พี่เขาเป็นคนค่อนข้างขาวเราก็จะใช้เป็น BB ตัวเบอร์1อะนะคะใช้ให้พี่เขาจะเป็นเบอร์1 BB นี่ต้องใช้ทุกวันนะคะถึงจะดีเพราะว่าแดดเอยอะไรเอยตัวนี้กันแดด60นะคะ SPF 60ปรับหน้ากระจ่างสว่างใสด้วยนะคะ ขอลบนิดนึง ไปโดนตา นิดนึงนะคะแล้วก็ซ่อนนิดนึง ซ่อนนิดนึง
นี่ไฮโซมาก
โอเคเดี๋ยวเรามาวาดตากันใหม่ ถ้าใครต้องการความขาวกระจ่างใสก็ต้องเป็นเบอร์นี้ค่ะจะปรับผิวสว่างขึ้น อีกระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวจะให้ลองดูหน้าฝั่งนี้กับหน้าฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมหน้ามันก็จะอีกระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะบางมาก จะเป็นบีบีที่บางมากขอหน้าฝั่งนี้นิดนึง เกลี่ยง่ายมากเนื้อ BB จะเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะก็คือเป็นรองพื้นเป็นแป้งเป็น BB ในตัวทุกอย่างละตัวนี้ก็คือทาตัวนี้แล้วก็ทาแป้งพับแป้งฝุ่นแต่งหน้ากันตามสบายได้เลยแต่ลืมตานิดนึงเพราะว่าเป็นคอนซีลเลอร์ได้ด้วย เราจะให้ดู ทา เป็นคอนซีลเลอร์ด้วยแล้วระหว่างวันเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะทาทับเมคอัพได้ด้วยนะคะเพราะว่าความบางของเขาเนี่ย เขาจะบางสามารถที่เราจะทาทับเมคอัพได้เลย เรียบร้อยแล้ว ดูเลยเห็นไหมเนียนไหมหน้าเนียนไหม นี่เป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัว BB ก็อย่าลืมทาคอด้วยอันนี้ให้ดูความต่างระหว่างคอกับหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จเนี่ยเราจะทาคอให้เขาละนะคะ ค่ะวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนางแบบด้วย